เด็กวันนี้เรามาเรียนกันอีกนะคะ มาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นกิโลกรัมเป็นขีดค่ะ เริ่มเรียนกันเลยนะคะ ค่ะเรียนจบบทนี้แล้วเด็กๆต้องเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งของที่ชั่งเป็นกิโลกรัมเป็นขีดได้นะคะ โดยใช้เครื่องชั่งสปริงนะคะ เป็นเครื่องชั่งที่เราเรียนไปเมื่อวานนี้นะคะ อ่านน้ำหนักยังไงคุณครูสอนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปทบทวนกันดูอีกทีนะคะ จากภาพนะคะ เครื่องชั่งสปริงนะคะ เราจะชั่งเป็นกิโลกรัมนะคะ ชั่งเป็นกิโลกรัม แล้วก็เป็นขีด อันนี้เป็นกิโลกรัมก่อนนะคะ การอ่านหน่วยของกิโลกรัมอ่านง่ายนะคะ เมื่อเข็มชี้น้ำหนักชี้ไปที่ตัวเลขนั่นเองนะคะ อย่างเช่นข้อนี้นะคะ คำถามถามว่าสับปะรดหนักกี่กิโลกรัม กี่กิโลกรัมคะ อ่า แปดกิโลกรัมถูกต้องค่ะ ค่ะมาข้อสองกันนะคะ ข้อสองนะคะ ดูภาพนะคะ อ่านน้ำหนักเป็นกิโลกรัมนะคะ ขนุนหนักกี่กิโลกรัม อ่า สิบสองกิโลกรัมนะคะ ค่ะ ข้อที่สามนะคะ ข้าวสารค่ะนะคะ ดูรูปที่ข้าวสารนะคะ ดูที่เครื่องชั่งนะคะ เครื่องชั่งสปริง ข้าวสารหนักกี่กิโลกรัมคะ สิบห้ากิโลกรัมถูกต้องค่ะ ต่อไป ข้อที่สี่นะคะ ดูภาพที่สี่นะคะ ฟักทองนะคะ ฟักทองนะคะ ชั่งบนเครื่องชั่งสปริงนะคะ ฟักทองหนักกี่กิโลกรัมคะ อ่า เก้ากิโลกรัมถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อห้า นักเรียนทราบได้อย่างไรคะว่าแต่ละอย่างมันหนักเท่าไหร่ อ่า เด็กๆตอบว่าก็ดูจากเข็มที่ชี้ตัวเลขนะคะ บนหน้าปัดของเครื่องชั่งสปริงนะคะ การชั่งเป็นกิโลกรัมนะคะ จะอ่านค่าง่ายมากนะคะ เพราะเข็มจะชี้ตรงตัวเลขใด เราก็อ่านตัวเลขนั้นเลยนะคะ เป็นกิโลกรัมนะคะ ข้อต่อไปข้อหกนะคะสับปะรดนะคะสับปะรดหนักกว่าหรือเบากว่าข้าวสารดูสับปะรดกับข้าวสารนะคะสับปะรดหนักกว่าหรือเบากว่าข้าวสารคะ อ่าเบากว่านะคะเบากว่าข้าวสาร เพราะเหตุใดนักเรียนถึงตอบว่าเบากว่าคะ เพราะเหตุใดคะ อ่าเพราะว่าแปดน้อยกว่าสิบห้านั่นเองนะคะสับปะรดนะคะ หนักกว่าหรือเบากว่าข้าวสารใช่ไหมคะเราก็ตอบว่าเบากว่าข้าวสารนะคะเพราะว่าสับปะรดหนักแปดนะคะข้าวสารหนัก อะไรคะ สิบห้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแปดน้อยกว่าสิบห้าเราถึงตอบแบบนี้นะคะ อันนี้เราเรียกว่าการเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะเป็นกิโลกรัมนะคะขนุนหนักกว่าหรือเบากว่าฟักทองคะอ่าดูที่ขนุนนะคะ ขนุนเท่าไหร่เอ่ย นะคะ ฟักทองเท่าไหร่เอ่ย อ่าหนักกว่าถูกต้องนะคะขนุนหนักกว่าฟักทองนะคะเพราะขนุนหนักเท่าไหร่เอ่ยสิบสองส่วนฟักทองเก้าเพราะเหตุอะไรคะ เพราะสิบสองมากกว่าเก้านั่นเองนี่คือการเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะการเปรียบเทียบ ต่อไปค่ะ สับปะรดหนักกว่าหรือเบากว่าขนุน อยู่เท่าไหร่ นะคะสับปะรดหนักกว่าหรือเบากว่าขนุนคะ อ่าเบากว่าค่ะเบากว่าอยู่เท่าไหร่เราต้องเอามาเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบก่อนครูสอนไปแล้วนะคะการเปรียบเทียบการเปรียบเทียบเราจะใช้ประโยคสัญลักษณ์การลบมาหาคำตอบว่าหนักกว่าเท่าไหร่หรือเบากว่าเท่าไหร่นะคะข้อนี้ถามว่าเบากว่าเท่าไหร่นะคะเราก็บอกว่าเบากว่านะคะคือสิบสองลบแปดเหลือสี่ก็คือเบากว่าสี่กิโลกรัมนั่นเองนะคะเราจะใช้ประโยคสัญลักษณ์การลบเพื่อหาคำตอบว่าหนักกว่าเท่าไหร่เบากว่าเท่าไหร่นะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูการเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นกิโลกรัมกันนะคะเปรียบเทียบน้ำหนักว่าอะไรหนักกว่าเบากว่าเท่าไหร่นะคะลองดูนะคะ คุณครูสอนแล้วว่าเราจะใช้ประโยคสัญลักษณ์การลบเพื่อมาหาคำตอบว่าหนักกว่าเท่าไหร่เบากว่าเท่าไหร่นะคะทุเรียนกับแตงโมดูภาพทุเรียนกับแตงโมนะคะ ทุเรียนเป็นไงคะ หนักกว่าแตงโมนะคะหนักกว่าเท่าไหร่เราก็เอาสี่มาลบสองจะได้เท่ากับสองเราก็จะตอบได้ว่า ทุเรียนหนักกว่าแตงโมสองกิโลกรัมนะคะต่อไปแตงโมกับทุเรียน อ่าเบากว่านะคะแตงโมเบากว่าทุเรียนเบากว่าเท่าไรเราก็เอา สี่มาลบสองก็จะได้เท่ากับสองกิโลกรัมเราก็จะตอบได้ว่าแตงโมเบากว่าทุเรียนสองกิโลกรัมแบบนี้นะคะอีกข้อหนึ่งค่ะเราลองดูนะคะฟักทองนะคะฟักทองกับทุเรียน หนักกว่าหรือเบากว่า อ่าเบากว่าทุเรียนนะคะเบากว่าเท่าไร เราก็มาตั้งลบกันนะคะทุเรียนสี่นะคะลบด้วยฟักทองสามนะคะเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมเราก็จะตอบได้นะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆจำไว้นะคะการเปรียบเทียบน้ำหนักเราจะใช้ประโยคสัญลักษณ์การลบมาหาคำตอบนะคะว่าหนักกว่าเท่าไรหรือเบากว่าเท่าไรค่ะ ต่อไปค่ะนะคะถ้าเข็มชี้น้ำหนักมันไม่ตรงกับตัวเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะแล้วแต่ว่าเครื่องชั่งนั้นจะ สูงสุดที่เท่าไหร่นะคะ มันไม่ตรงกับตัวเลขที่แสดงน้ำหนักเป็นกิโลกรัมเราจะอ่านกันว่าอย่างไรคะ อ่าอ่านเป็นขีดค่ะนะคะการอ่านเป็นขีดนะคะคุณครูสอนไปแล้วนะคะการอ่านเป็นขีดเป็นการอ่านแบบไทยนะคะคนไทยอ่านนะไม่ใช่ต่างชาติอ่านถ้าเราไปพูดกับต่างชาติเขาไม่เขางงนะคะเพราะอันนี้เป็นการอ่านแบบไทยนะคะการอ่านเป็นขีด ค่ะมาดูต่อเลยนะคะการวัดน้ำหนักเป็นขีดนะคะคุณครูสอนไปแล้วนะคะเราก็เริ่มนับนะคะก่อนที่เราจะชั่งนะคะเข็มของเครื่องชั่งต้องตรงที่ขีดศูนย์เมื่อยังไม่มีอะไรที่จะชั่งนะคะพอมีอะไรที่จะชั่งแล้วเข็มเครื่องชั่งก็จะเลื่อนนะคะเลื่อนไปขีดแรกก็หนึ่งขีดนะคะขีดที่สองก็สองขีดนะคะ ชี้ไปที่ขีดที่สามก็สามขีดนะคะ ชี้ไปที่ตรงนี้อ่าเราก็คือ สี่ขีดนะคะชี้ไปตรงนี้อ่านะคะตรงนี้ก็คือห้าขีดนั่นเองนะคะ อ่า อ่านเป็นแล้วนะอ่านเครื่องชั่งเป็นขีดนะนะคะเด็กๆน่าจะอ่านเป็นแล้วนะคะ อ่ะทีนี้เราก็ลองมาดูนะคะว่าคำถามนะคะต้องดูแล้วก็ต้องตอบให้ตรงคำถามนะคะคำถามนี้ถามว่าวุ้นเส้นนะคะที่ชั่งนะคะบนเครื่องชั่งสปริงนะคะหนักกี่กิโลกรัมคะ อ่าหนึ่งกิโลกรัมนะคะหนึ่งกิโลกรัมมีกี่ขีดคะ สิบขีดนะคะเราก็จะเราก็จะตอบแบบสิบขีดถ้าคำถามถามเราว่ากี่ขีดแบบนี้นะคะ ค่ะเวลาตอบเราตอบให้ตรงคำถามนะคะถามเป็นขีดเราก็ตอบเป็นขีดนะคะถามเป็นกิโลกรัมเราก็ตอบเป็นกิโลกรัมนะคะเช่นข้อนี้นะคะแตงกวาหนักเท่าไหร่คะ อ่าเก้าขีดเราก็เขียนเลขเก้าแบบนี้ลงไปนะคะในตอบลงไป อ่าต่อ ไปการวัดน้ำหนักเป็นขีดนะคะถามเป็นขีดต้องตอบเป็นขีดนะคะปลาปลาหนักเท่าไหร่เอ่ย สิบเอ็ดขีดนะคะถ้าถามเป็นขีดหนูก็ตอบสิบเอ็ดขีดหรือถ้าถามเป็นกิโลกรัมนะคะหรืออาจจะตอบได้ว่าเป็นหนึ่งกิโลกรัมกับหนึ่งขีดแบบนี้นะคะ ต่อไป การวัดน้ำหนักเป็นขีดอีกนะคะมีดูมีดูเครื่องชั่งสปริงนะคะแตงโมถามมาถามว่าแตงโมหนักกี่ขีด อ่ายี่สิบขีดเราก็จะตอบแบบนี้แต่ถ้าถามว่าแตงโมหนักกี่กิโลกรัมนักเรียนก็ตอบว่า สองกิโลกรัมแบบนี้นะคะสามารถตอบได้สองอย่างแต่ว่าต้องดูคำถามด้วยนะคะถ้าคำถามถามเป็นขีดก็ตอบเป็นขีดถ้าถามเป็นกิโลกรัมเราก็ตอบเป็นกิโลกรัมนะคะ ต่อไปนะคะการวัดน้ำหนักเป็นขีดนะคะน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมจะเท่ากับสิบขีดนะคะการบอกน้ำหนักของสิ่งของต่างๆเนี่ยอาจจะบอกเป็นขีดหรือบอกเป็นกิโลกรัมค่ะ มาดูนะคะมาดูการเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นขีดกันนะคะ ปูหนักสิบห้าขีดกำหนดมาให้กุ้งหนักเจ็ดขีดหมึกหนักเก้าขีดนะคะเวลาเราตอบเราก็คุณครูบอกสอนแล้วว่าเปรียบเทียบว่าหนักกว่ากันเท่าไหร่นะคะหนักกว่ากันเท่าไหร่เราต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบแล้วเราถึงจะได้คำตอบนะคะอ่าปูกับหมึก หนักกว่าหรือเบากว่าคะ อ่าหนักกว่าหนักกว่าเท่าไหร่อ่าก็เขียนประโยคสัญลักษณ์การลบแบบนี้เอาสิบห้ามาลบเก้านะคะแล้วก็นับเก้าไปที่ถึงสิบห้าก็จะได้คำตอบเป็นหกขีดนั่นเองนะคะ ต่อไปหมึกกับปู อ่าหมึกเบากว่าปูนะคะหมึกเบากว่าปูเท่าไหร่เราก็ต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วเราก็ได้คำตอบว่าเบากว่าหกขีดนะคะ กุ้งเบากว่าปูใช่ไหมคะเบากว่าเท่าไหร่เราก็เขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะก็คือสิบห้าลบเจ็ดเราเอาสิบห้ามาตั้งเพราะว่าสิบห้ามากกว่าเจ็ดนะคะการลบตัวตั้งต้องมากกว่าตัวลบเสมอนะคะซึ่งสอนไปตั้งแต่เทอมที่หนึ่งแล้วนะคะถ้าเป็นการลบนะคะเขียนประโยคสัญลักษณ์ต้องเอาตัวที่มากมาอยู่ข้างหน้านะคะ อ่าเราก็จะได้คำตอบว่ากุ้งเบากว่าปูแปดขีดค่ะ ปูหนักกว่ากุ้งเท่าไหร่นะคะ ปูหนักกว่ากุ้งเท่าไหร่นะคะเราก็เขียนประโยคสัญลักษณ์สิบห้าลบเจ็ดเท่ากับแปดขีด ปูหนักกว่ากุ้งแปดขีดนะคะ คุณครูสอนแล้วว่าเวลาเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะ ว่าอะไรหนักกว่ากันเท่าไหร่นะคะ เราต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบแล้วเราจะรู้ว่ามันหนักกว่ากันเท่าไหร่นะคะ ทีนี้มาถึงการทำแบบฝึกหัดกันแล้วนะคะ แบบฝึกหัดหน้า สองร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะ เด็กๆเปิดหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ เรื่องการวัดน้ำหนักนะคะ หน้า สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ค่ะ ทำไปพร้อมกันเลยนะคะ เติมคำตอบนะคะ ทุเรียนนะคะ ทุเรียนหนักกว่าหรือเบากว่า แตงโม อ่า หนักกว่า เราก็เติมคำว่าหนักกว่าลงไปนะคะ หนักกว่าเท่าไหร่อ่า เขียนประโยคสัญลักษณ์การลบค่ะ เราจะได้คำตอบ อ่า สี่ลบสองเท่ากับสองนะคะ สองคือคำตอบว่าทุเรียนหนักกว่าแตงโมสองกิโลกรัมนะคะ ต่อไปค่ะ แตงโมนะคะ หนักกว่าหรือเบากว่าทุเรียน อ่า เบากว่าทุเรียนนะคะ เบากว่าเท่าไหร่อ่า ตั้งประโยคสัญลักษณ์การลบเลยนะคะ เราก็จะได้คำตอบนะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ลงไปค่ะ ต่อไปค่ะ ฟักทอง ฟักทองหนักกว่าหรือเบากว่าทุเรียนคะ อ่า เบากว่าทุเรียนนะคะเบากว่าเท่าไหร่ เขียนประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะ แบบนี้นะคะ หน้าสองเก้าเจ็ด อ่า สองเก้าเจ็ด ก็จะมีนะคะ ก็จะมีอีกนะคะ อีกหน้าหนึ่งนะคะ อันนี้ลองทำเองนะคะ ลองทำเองค่ะ ค่ะ ต่อไปหน้าสองเก้าหน้าสองร้อยเก้าสิบแปดนะคะ เราจะใช้เครื่องหมายถูกในข้อความที่เขาบอกว่าถูก แต่ถ้าถ้าเขาบอกผิด เราจะใช้เครื่องหมายกากบาทผิดนะคะ ถ้าเขาเขาตอบเขาบอกเราโจทย์บอกมาบอกให้เราผิดมานะคะะมาดูนะคะ เติมตัวเลขลงไปก่อนว่าส้มหนักสองกิโลกรัม มังคุดหนักสี่กิโลกรัม เงาะหนักสามกิโลกรัมนะคะ ค่ะ โจทย์ข้อที่หนึ่งบอกว่าส้มหนักกว่าเงาะ ไปดูสิ ส้มสอง เงาะเท่าไหร่ เงาะสาม อย่างนี้ถูกหรือผิดคะ อ่า ผิดค่ะนะคะ ผิดแน่นอนนะคะ ส้มไม่ได้หนักกว่าเงาะนะคะ เงาะต่างหากนะคะ ที่หนักกว่าส้ม ต่อไปข้อที่สองโจทย์บอกมาว่า มังคุดเบากว่าส้ม ดูสิข้อที่สอง มังคุดเท่าไหร่ สี่ ส้มเท่าไหร่ ส้มสอง ถูกหรือผิด อืม ผิดเราก็กาผิดลงไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสาม โจทย์บอกว่าเงาะหนักเท่ากับมังคุด เอ เรามาดูซิเนี่ย เราเห็นเลขอยู่เนี่ย สอง สี่ สาม นี่มันมีอะไรเท่ากันไหม ไม่มีอะไรเท่ากันเลย เพราะฉะนั้นโจทย์บอกมาผิด เราก็กาผิดแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อสี่ ข้อห้า ข้อหก อ่านและลองคิดทำดูนะคะ อย่างเช่นข้อสี่ มังคุดหนักกว่าเงาะ ดูสิ มังคุดสี่ เงาะ เงาะสาม เออ หนักกว่านะ แต่เขาบอกว่าหนักกว่าสี่กิโลกรัม เราต้องทำอะไร ต้องคิดด้วยนะคะ ว่าถูกหรือผิดนะคะ คิดก่อนนะคะ คิดแล้วก็สร้างประโยคสัญลักษณ์ เช่นเราบอกว่า เอ๊ะ มังคุดหนักกว่าเงาะ เราต้องคิดก่อน คิดแบบโดยใช้ประโยคสัญลักษณ์การลบ มันหนักกว่าหนึ่งนี่ ไม่ใช่หนักกว่าสี่นะคะ เราต้องคิดแบบนี้ก่อน เราถึงจะตอบได้นะคะ ว่ามันตอบบอกผิดนั่นเองนะคะ ข้อห้า ข้อหก ลองทำเองดูนะคะ ป้ายการเปรียบเทียบนะคะ เป็นขีดนะคะ คุณครูสอนแล้วนะคะ การเปรียบเทียบให้ใช้ประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะ มาเปรียบเทียบว่าสิ่งใดหนักกว่า สิ่งใดเบากว่าเท่าไหร่นะคะ อย่างเช่นนะคะ ปูนะคะ ปูกับหมึกนะคะ ปูกับหมึก อันนี้หน้าสามร้อยห้านะคะ เด็กๆเปิดหน้านี้นะคะ คุณครูเขียนไว้หน้าสไลด์อยู่แล้วนะคะ หนักกว่าหรือเบากว่า อ่า หนักกว่า เราก็เติมคำว่าหนักกว่าลงไปนะคะ หนักกว่ากี่ขีด แล้วก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อน แล้วเราจะได้คำตอบว่าคือหกขีดนั่นเองนะคะ อันนี้ลองทำดูนะคะ ลองทำเองนะคะ ครูไม่เฉลยนะ นี้นะคะ หน้านี้สามร้อยห้านะคะ ต่อด้านล่าง ข้อด้านล่างนะคะ อย่างเช่นกุ้งนะคะ กุ้งกับหมึกเป็นยังไงคะ อ่า เบากว่านะคะ เบากว่าเท่าไร เห็นประโยคสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ข้อต่อไปทำเองนะคะ มาดูหน้าสามร้อยหกกันนะคะ หน้าสามร้อยหกก็ เขียนถูกหน้าข้อความที่บอกถูกนะคะ เขียนผิดนะคะ กากบาทผิดหน้าข้อความที่บอกผิดนะคะ ก็จะมีกำหนดมาให้นะคะ เราใส่เลขลงไปก่อนเลยนะคะ มะม่วงหนักเจ็ดขีดนะคะ ทับทิมหนักสิบสี่ขีดนะคะ ชมพู่หนักห้าขีด อันนี้คือการบอกน้ำหนักเป็นขีดนะคะ โจทย์ข้อที่หนึ่งบอกว่ามะม่วงเบากว่าทับทิม มะม่วงดูมะม่วงสิ มะม่วงเจ็ด มันเบากว่าทับทิม ถูกไหมเออ มันบอกถูกนะ มันบอกถูก แต่ถูกว่าเจ็ดขีดเนี่ยจริงไหม คิดก่อนนะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อน อ๋อ จริงนะคะ เราก็ใส่เครื่องหมายถูกแบบนี้นะคะ ข้อที่สอง โจทย์บอกว่ามะม่วงหนักเท่ากับชมพู่ เอ๊ะ มะม่วงกับชมพู่นะคะ บอกถูกหรือบอกผิด เราเห็นเลขไหมคะ ที่เราเขียนไว้นะคะ ไม่มีอะไรหนักเท่ากันเลยนะคะ แสดงว่าโจทย์ข้อนี้บอกผิดนะคะ ข้อสามข้อสี่นะคะ ข้อสามข้อสี่ทำเองนะคะ ทำเองนะคะ คุณครูไม่เฉลยนะ ฝึกทำเองค่ะ ฝึกคิดเอง ข้อห้ากับข้อหกนะคะ ข้อห้ากับข้อหกนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ ใส่เครื่องหมายถูกกับเครื่องหมายผิดนะคะ ฝึกคิดเองนะคะ ฝึกทำเอง บทเรียนนี้นะคะ เด็กๆนะคะต้อง ทำได้นะคะ ต้องบอกได้นะคะ เปรียบเทียบได้นะคะ เป็นกิโลกรัมแล้วก็เป็นขีดนะคะ ไว้พรุ่งนี้พบกันใหม่นะคะ วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ มีเฉพาะในหนังสือแบบแบบฝึกหัดมีในหนังสือเท่านั้นนะคะ ในสมุดไม่มีการบ้านนะคะ ทำแค่นั้นค่ะ ฝึกหัดในแค่นั้นนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ